ความเคลื่อนไหวที่ออกมาจากทีมกฎหมายของอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนะครับหลังจากที่ถูกไป ร้องทุกข์ นะครับไปกล่าวโทษประเด็นเรื่องหนึ่งหนึ่งสองก็ดีเรื่องกองทัพธรรมก็ดีนะที่เมื่อวานไปที่กองปราบแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องพรบคณะสงฆ์หมิ่นคณะสงฆ์หมิ่นเอ่อ หมิ่นประมาทแล้วก็พรบคอมอะไรต่างๆ ที่กองทัพธรรมเขาไปดำเนินการไว้ที่กองปราบนะครับล่าสุดความเคลื่อนไหวที่ออกมาจากทีมทนายของอาจารย์เบียร์คือหมอเส็ง หมอเส็งมีการ แถลงการออกมานะครับแถลงการนี้เนี่ยมีการพูดถึงด็อกเตอร์ท่านหนึ่งนะผมบอกเลยก็คือด็อกเตอร์ณัฐนันท์สุดประเสริฐหรือว่าครูณัฐ นะครับครูณัฐที่ออกมาเขาเรียกว่าอะไรออกมาให้ข้อคิดเห็นทางกฎหมายแล้วก็มีการพูดถึงประเด็นอาจารย์เบียร์อยู่อย่างต่อเนื่องในขณะนี้ โดยในแถลงการของหมอเส็งเนี่ยนะครับได้มีการพูดถึงดร.ณัฐแต่ในแถลงการเนี่ยเขาใช้คำว่าด็อกเตอร์ท่านหนึ่ง นะคือดร.ณัฐเนี่ย ไปชี้หรือว่าไปให้ความคิดเห็นในมุมมองของนักกฎหมายบอกว่าเอ๊ะมันไม่ค่อยจะมีนะ นะที่พนักงานสอบสวนหรือตำรวจเขายังไม่ได้เรียกหรือยังไม่ได้เอ่อรับคดีอะไรเงี้ยยังไม่ได้แบบให้มารับทราบข้อกล่าวหายังไม่แจ้งข้อกล่าวหา ส่วนมากเนี่ยนะเขาจะต้องรอกันก่อนไหมคือส่วนมากนะครับ ก็ไปพูดไว้อย่างนั้น นะครับบอกว่ามันผิดวิสัยของทนายความรุ่นเก่า อะไรแบบนี้เนี่ยบอกว่ามันหรือ ตัวส่วนทนายอนันต์ชัยเมื่อวานเนี่ยบอกเลยนะว่าร้อนตัวร้อนรนหรือเปล่าเออ เป็นประเด็นครับ วันนี้นะครับตามแถลงการหรือจดหมายข่าวชี้แจงที่ลงวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยหมอเส็งนะครับหัวข้อคือ ตามที่ได้มีด็อกเตอร์ท่านหนึ่งและผู้กล่าวถึงเหตุการณ์ที่ทางทีมทนายความของบริษัทหรือทนายความลูกชายหมอเส็งโดยคุณวิวัฒน์แสงสุริยฉัตรที่ไปยื่นหนังสือต่อพนักงานสอบสวนในกรณีที่อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมถูกแจ้งความกล่าวโทษโดยได้กล่าวพาดพิงถึงขั้นตอนและกระบวนการทางกฎหมายของทางทีมทนายว่าไม่เป็นไปตามขั้นตอนนั้น ทางทนายความบริษัทหมอเส็งไทยแลนด์เนี่ยขอชี้แจงการเข้าไปพบพนักงานสอบสวน กองปราบปรามและนำพยานหลักฐานคลิปวิดีโอฉบับเต็มที่ไม่ได้มีการตัดต่อและหลักฐานอื่นๆเนี่ยไปมอบให้กับพนักงานสอบสวน สืบเนื่องจากคนไปแจ้งความกล่าวโทษอาจารย์เบียร์ในความผิดหนึ่งหนึ่งสอง กรณีรวมไปถึงกรณีกองทัพธรรมมีการแจ้งความกล่าวโทษอาจารย์เบียร์ในเรื่องหมิ่นประมาทความผิดตามพรบคณะสงฆ์และเรื่องพรบคอม ต่อมา มีนักกฎหมายบางท่านออกมาให้ข้อมูลทำนองว่าเป็นการร้อนรนเร่งรีบด้วยความกลัวและอื่นๆลักษณะไม่ปกติซึ่งต้อง รอรับหมายเรียกก่อนหรือกองปราบอาจจะโอนคดีไปแก่พนักงานสอบสวนไปสน.อื่นก็ได้เป็นต้น เมื่ออาจารย์เบียร์ทราบเรื่องดังกล่าวจากสื่อมวลชนเนี่ยก็ประสงค์จะแสดงความบริสุทธิ์ใจ ในฐานะผู้ที่ไม่ได้กระทำผิดจึงมอบหมายให้ทนายความเข้าพบพนักงานสอบสวนดังกล่าว ซึ่งปัจจุบันกองปราบยังไม่มีการโอนคดีไปยังพนักงานสอบสวนท้องที่อื่น ดังนั้นเนี่ยพนักงานสอบสวนกองปราบจึงเป็นผู้รับผิดชอบในการสอบสวน ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สิบเก้า คือพนักงานสอบสวนมีหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งสามศูนย์ ที่บัญญัติว่าให้เริ่มสอบสวนโดยมิชักช้าจะทำการที่ใดเวลาใดแล้วแต่จะเห็นสมควร โดยผู้ต้องหาไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วย และมาตรา หนึ่งสามหนึ่ง ที่บัญญัติว่าให้พนักงานสอบสวนรวบรวมหลักฐานทุกชนิดเท่าที่สามารถจะทำได้เพื่อประสงค์ จะทราบข้อเท็จจริงและพฤติการต่างๆอันเกี่ยวกับความผิดที่ถูกกล่าวหา เพื่อรู้ตัวผู้กระทำความผิดและพิสูจน์ให้เห็นความผิดหรือความบริสุทธิ์ของผู้ต้องหา ซึ่งมีความหมายว่าพนักงานสอบสวนกองปราบเนี่ยต้องเริ่มทำการสอบสวนและการสอบสวนนอกจากกระทำไปเพื่อหาตัวผู้กระทำความผิดแล้วก็ให้โอกาสในการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ด้วย กฎหมายมิได้ให้อำนาจพนักงานสอบสวนมุ่งแต่แสวงหาหลักฐานการกระทำความผิดแต่ละเลยหลักฐานที่มีการนำเสนอเข้ามาเพื่อแก้ข้อกล่าวหาเป็นการยืนยันความบริสุทธิ์ว่าไม่ได้กระทำความผิดตามที่มีผู้มาแจ้งความกล่าวโทษแต่อย่างใด แม้ขณะนี้ อาจารย์ยังไม่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาใดๆแต่เมื่อทราบว่าตนเองเนี่ยไม่ได้ทำผิด นะครับ เมื่อทราบว่าตนเองไม่ได้กระทำความผิดเนี่ย ก็เลย ต้องการที่จะแสดงความบริสุทธิ์ใจ ใช่ไหมครับเมื่อทราบว่าตนเองไม่ได้กระทำผิดตามที่มีคนมากล่าวโทษเนี่ย พนักงานสอบสวนกองปราบเนี่ยนะแต่ก็ยังมีผู้เข้ามาแจ้งความนะเมื่อทราบว่าตัวเองไม่ได้กระทำความผิดตามข้อความที่ผู้แจ้งความแก่พนักงานสอบสวนกองปราบ อาจารย์เบียร์ก็มีสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ และตามกฎหมายที่จะปกป้องชื่อเสียง ศักดิ์ศรีเกียรติยศของตนเองนะและที่สำคัญนะครับ ในจดหมายข่าวชี้แจงของหมอเส็งเนี่ย ได้มีการยกคำพิพากษา ฎีกาที่หนึ่งสามเก้าศูนย์ครับทับสองห้าสองสอง ที่ว่าตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งสามหนึ่ง บัญญัติให้พนักงานสอบสวนรวบรวมหลักฐานทุกชนิด โดยไม่คำนึงถึงว่าจะเป็นหลักฐานที่พนักงานสอบสวนหามาได้เอง หรือที่ผู้เสียหายหรือผู้ต้องหา ยื่นต่อพนักงานสอบสวนเพื่อเป็นพยาน หรือที่บุคคลภายนอกส่งมาทั้งนี้เพื่อจะได้ทราบข้อเท็จจริงและพฤติการต่างๆอันเกี่ยวกับการกระทำความผิดที่ถูกกล่าวหา และเพื่อที่จะรู้ตัวผู้กระทำผิดและพิสูจน์ให้เห็นความผิด ซึ่งตามคำพิพากษาฎีกาดังกล่าวแสดงให้ชัดแจ้งว่าเห็นอำนาจการสอบสวนพนักงานสอบสวนโดยให้พนักงานสอบสวนมีอำนาจรับเอาพยานหลักฐานของบุคคลภายนอก ที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดมารวบรวมเป็นหลักฐานในสำนวนคดี คือสรุปแบบนี้ครับอาจจะยาวหน่อย นะครับอาจจะยาวหน่อยคือทางหมอเส็งเขาก็ยืนยันบอกว่ากฎหมายมันมีอยู่ที่จะสามารถที่จะเอาไปยื่นได้ทำไมต้องรอหมายเรียกอะไรล่ะอาจารย์เบียร์ก็ต้องการที่จะปกป้องชื่อเสียงเกียรติยศศักดิ์ศรีของตนเองในเมื่อมีการกล่าวโทษเรื่องหนึ่งหนึ่งสองโดยเอาคลิปที่เอ่อตัดต่อเอาไปกล่าวโทษเนี่ยฝั่งนี้ก็เอาคลิปเต็มไปให้ดู ใช่ไหมครับก็เหมือนเป็นการแก้ข้อกล่าวหาแล้วก็เอาพนักงานสอบสวนก็มีอำนาจตามกฎหมายที่จะรับพยานหลักฐานจากทุกฝั่ง นะครับทีนี้ครับไฮไลท์ ดร.ณัฐเนี่ยไปคอมเมนต์ในเพจของหมอเส็งเลยที่มีการโพสต์ จดหมายข่าวชี้แจงไว้แล้วก็ได้มีการถกกันในข้อกฎหมายค่อนข้างที่จะดุเดือดเหมือนกัน ครูณัฐคอมเมนต์แรกบอกอันนี้คลาดเคลื่อนนะไม่เคยบอกว่ากระบวนการไม่ถูกต้อง ตรงไหนที่ว่าทางทีมทนายไม่ทำตามขั้นตอนคะคือมีการแคปโพสต์เก่าของตัวเองมาที่ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึง การเข้าไปพบพนักงานสอบสวนของทีมกฎหมายอาจารย์เบียร์เขาอะนะครับ เนี่ยบอกทางทีมทนายควรอ่านอีกสักครั้งดีกว่าค่ะไม่มีข้อความไหนที่บอกว่าผิดขั้นตอนไม่เป็นไปตามขั้นตอนมีแต่บอกว่าไม่เคยเห็นว่ามีการให้การก่อนรับแจ้งข้อกล่าวหา นะแล้ว ดร.ณัฐมีการไปเอาฎีกาที่หมอเส็งมีการอ้างไว้ในเอ่อแถลงการในเอกสารฉบับนี้ครับบอกว่าฎีกาที่ท่านเอามาอ้างเนี่ยมันเป็นคนละเรื่องกับประเด็นนะ คดีตามฎีกานี้โจทก์เขาเป็นผู้ต้องหาในคดีก่อน จำเลยเป็นพนักงานสอบสวน โจทก์มอบตัวแล้วจึงนำพยานหลักฐานมามอบให้แต่พนักงานสอบสวนไม่รับ แนวคิดนี้เกิดขึ้นเพราะว่าสมัยก่อนตำรวจเข้าใจว่าตัวเองมีหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานเพื่อฟ้องผู้ต้องหาโดยตนเองทำงานแทนผู้เสียหาย ก่อนที่จะมีการแก้กฎหมายเป็นแบบนี้ค่ะศึกษาฎีกาให้ดีก่อนจะดีไหมคะ นี่นะแล้วก็บอกอีกนะว่าฎีกาเนี่ยไม่มีข้อความไหนเลยนะที่บอกว่ายื่นก่อนหรือหลังรับทราบข้อกล่าวหาก็ได้ ดังนั้นการที่เขียนขยายข้อความในฎีกาว่ายื่นก่อนรับข้อกล่าวหาก็ได้เนี่ยเป็นการขยายข้อความในฎีกาให้ผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริง ก่อนที่จะยื่นเอกสารหรือหลักฐานที่เกี่ยวข้องค่ะ เราในฐานะเป็นผู้ถูกกล่าวหาก่อนมีหมายเรียกผู้ต้องหาครูณัฐเองก็ไม่เคยบอกว่าทำไม่ได้นะ เพียงแต่บอกว่าไม่เคยเห็นใครเขาทำกันทนายรุ่นเก่าเขาไม่ทำกัน เมื่อยังไม่รับทราบข้อกล่าวหายังไม่มีชื่อว่าเป็นผู้ต้องหาเอกสารที่ยื่นไว้ก่อนจึงไม่เป็นเอกสารของผู้ต้องหาเพื่อประกอบคำให้การของผู้ต้องหา ผลเสียจะมีแก่รูปคดี ทนายรุ่นเก่าเขาถึงไม่ทำกันค่ะ อ่าคือดร.เขามองว่าเอ๊ะทนายที่ผ่านมารุ่นเก่าๆนี่ไม่เคยเห็นใครทำนะใช่ไหมครับแต่ฝั่งหมอเส็งเขาบอกว่าก็กฎหมายมันมีอยู่ฎีกามันมีอยู่ ปรากฏว่าหมอเส็งตอบกลับ ดร.ณัฐนันท์สุดประเสริฐ ตอบกลับว่ายังไงครับค่อยๆไปทีละเออทีละประเด็นนะครับ มีการตอบกลับครับบอกว่าขออนุญาตเรียนชี้แจงเพิ่มเติม สำหรับนักกฎหมายที่อาจจะยังไม่ทราบว่าการใช้กฎหมายนั้นในทางปฏิบัติผู้ใช้กฎหมายสามารถทำได้ หากไม่มีบทกฎหมายห้ามไว้หรือบัญญัติว่าหากกระทำแล้วผิดกฎหมาย เมื่อประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งสามหนึ่งเนี่ยให้อำนาจพนักงานสอบสวนรวบรวมหลักฐานทุกชนิดเพื่อทราบข้อเท็จจริงผู้กระทำผิดรวมทั้งพฤติการเกี่ยวกับความผิดตามที่มีการกล่าวหาและพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของผู้ต้องหา ซึ่งได้มีการพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งสามเก้าหนึ่งทับห้าสอง ตัดสินแล้วว่าหมายถึงการรับหลักฐานของบุคคลภายนอกด้วย ย่อมแสดงว่าประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งสามหนึ่งนั้นเนี่ย ได้ประสงค์ให้มีการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ในข้อกล่าวหาด้วย นะครับหาใช่มุ่งแต่ให้พนักงานสอบสวนเนี่ยแสวงหาหลักฐานการกระทำผิดเท่านั้น เป็นการให้โอกาสในการแสดงหลักฐานความบริสุทธิ์ได้ในขั้นต้นในชั้นสอบสวนซึ่งเป็นต้นทางแห่งกระบวนการยุติธรรม มิใช่บังคับว่าผู้ต้องหาต้องถูกแจ้งข้อกล่าวหาแล้วจึงมีสิทธิ์เข้ามาชี้แจงแสดงหลักฐานและเหตุผลหักล้างข้อกล่าวหาในภายหลัง การที่มีนักกฎหมายบางคนไม่เคยเห็นการเข้าชี้แจงแสดงหลักฐานดังกล่าวจากบุคคลใดมาก่อนก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำเช่นนั้นไม่ได้ และพนักงานสอบสวนก็สามารถรับหลักฐานของผู้อื่นหรือบุคคลใดที่ประสงค์ยื่นเข้ามาได้เพราะไม่มีกฎหมายห้ามไว้ และหากพยานหลักฐานรวมถึงข้อชี้แจงนั้นเป็นประโยชน์ในการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อสั่งคดีแล้ว พนักงานสอบก็สามารถนำมารวมในสำนวนไว้ดังที่ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งสามหนึ่งเนี่ย มีการบัญญัติไว้ โดยมีการพิพากษาศาลฎีกาดังกล่าวเทียบเคียงข้างต้น อันเป็นการใช้กฎหมายอย่างเป็นธรรมกับทุกฝ่าย เสมอหน้ากัน นักกฎหมายที่ดีนอกจากมีความรู้แล้ว ยังต้องมีใจเป็นธรรมด้วยครับ นี่คือสิ่งที่หมอเส็งตอบกับดร.ณัฐครับคือก็ยังยืนยันบอกว่ามันไม่มีกฎหมายห้ามนี่ แม้ว่าครูณัฐจะไม่เคยเห็นเนี่ยแต่ก็ไม่ไม่แปลกที่จะมีคนแบบมีคนเข้าไปแสดงความบริสุทธิ์ใจแบบนี้ ใช่ไหมครับ เถียงกันยาวมากนะลองไปดูในเพจหมอเส็งไทยแลนด์ได้ครูนัทก็บอกว่าเนี่ยเข้าใจแต่ประเด็นคือคำว่าด็อกเตอร์ท่านหนึ่งที่ท่านอ้างถึงเนี่ยก็คือครูนัท ไม่เคยบอกไงว่าทำไม่ได้แต่บอกว่าไม่เคยเห็นทนายรุ่นเก่าเนี่ยเขาไม่ทำกันซึ่งส่วนนี้ต้องขอขอบคุณที่ชี้แจงแม้มันจะขัดต่อหลักการทางกฎหมายพื้นฐานก็ตาม จะว่าไปเรื่องนี้เป็นประเด็นน่าสนใจนะคะในเมื่อคดีนี้มีเพียงคำกล่าวโทษเลขคดีสอบสวนยังไม่มีเอกสารของบุคคลใดก็ตามที่ยื่นไปจะมีสถานะเช่นไรคะ ขอความรู้ด้วย และนักกฎหมายย่อมมีใจเป็นธรรมค่ะแต่ท่านให้ความเป็นธรรมกับครูนัทหรือยังในเมื่อครูนัทไม่ได้พูดว่าการดำเนินกระบวนการของท่านไม่ถูกต้องตรงนี้ให้ความเป็นธรรมหรือยังคะ นี่แล้วก็จริงๆครูนัทโพสต์นี่นะเป็นโพสต์อย่างเป็นทางการนะนะครับมีการยกฎีกายกอะไรมาต่างๆนะครับ นี่ก็บอกว่าดังนั้นเนี่ยถ้าโต้แย้งทางวิชาการเนี่ยครูนัทยินดีรับฟังแต่ต้องโต้แย้งด้วยความรู้ทางกฎหมายข้อกฎหมายและฎีกาอย่างนักวิชาการนะส่วนการดำเนินการของท่านครูนัทไม่โต้แย้งแล้วแต่ท่านลูกความของท่านรอดหรือร่วงขึ้นอยู่กับมือของท่านเอง ส่วนข้อที่กล่าวหาครูนัทโดยไม่มีมูลความจริงนั้นขอให้ท่านแก้ไขหากไม่แก้ไขก็ขอให้เป็นกรรมของท่านเอง นี่ นะครับ โอ้โห ยาวเลยนะครับ ก็คือเป็นการถกกันในเรื่องของข้อกฎหมายของนักกฎหมายเขาอะนะมันมีหลายแง่หลายมุมหลายบทหลายมาตราฝั่งหมอเส็งเขาก็บอกว่า ทำได้ซึ่งฝั่งครูนัทเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกว่าทำไม่ได้หรอกแต่เขาแค่ไม่เคยเห็นแล้วมันก็เหมือนขัดกับหลักนิดนึงที่เขาเคยผ่านมานะเขาบอกว่าปกติเนี่ยต้องตำรวจก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาก่อน อะไรต่างๆตามขั้นตอนก่อนแต่เนี้ยดูผิดวิสัยนะเข้ารีบเข้าไปฝั่งหมอเส็งก็บอกว่าเนี่ยก็ฎีกามีอยู่ยกมา แล้วก็ เอามาคานกันนะครับคนดูเนี่ยก็ลองใช้วิจารณญาณกันดูนะ นักกฎหมายเนี่ยนะครับก็ มีในมุมหลายแง่หลายมุมนะอาจจะเข้าใจยากนิดหนึ่งในเรื่องของ ของข้อกฎหมายใช่ไหมเพราะเราไม่ใช่ทนายความเราไม่ใช่นักกฎหมายนะครับแต่เจตนาที่แท้จริงนะนะอาจารย์เบียร์ก็อาจจะต้องการแสดงความ บริสุทธิ์ใจ ใช่ไหมครับแต่ว่าคุณนั้นก็ตั้งข้อสังเกตในมุมมองของเขาในโซเชียลของเขาว่าเออทีมทนายความเขาดูเออรีบโลนรีบร้อนอะไรหรือเปล่าหรือว่ามันผิดวิสัยอะไรแบบนี้ จึงเป็นที่มาของการถกเถียงกัน นะครับเดี๋ยวคงต้องรอดูนะส่วนเออคดีเนี้ยโดยเฉพาะคดีของทนายอนันต์ชัยเนี่ย จะเออกองปราบเขาจะรับไว้ไหมนะครับก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันถ้าไม่รับไว้ก็ต้องโอนไปที่สน.ท้องที่นะเท่าที่ผมทราบก็คือสน.โชคชัยอ่ะเดี๋ยวตามมันต่อครับ thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสารสาระความบันเทิงครบครันมาเสิร์ฟให้คุณอย่าลืมติดตาม thainews ของเราได้ในทุกช่องทางครับ